สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีคุณศรีประสุทธิ์ครับ
ครับพี่ตั้มครับ
วันจันทร์คุณผู้ฟัง วันจันทร์ฝนตก
อืม
แต่ก็ยังตกเริ่มนะ
ใช่ฮะยังไม่ถึงระดับมากนะฮะ
ในกทม ที่จังหวัดเพชรบุรีมีคุณผู้ฟังส่งภาพมาโหตกหนักมาก
ครับ ครับผม
5 โมงเย็นกับ31 นาทีวันนี้วันจันทร์ 14 กรกฎาคม 2568 ครับ
ครับ
การจราจรก็เริ่มยัง
ก็แน่นนะฮะพี่ตั้มนะฮะฝนก็เทลงมาด้วยนะหลายจุดนะครับอย่าง
ครับ
เมื่อปลายช่วงเมื่อสักครู่นี้ที่รายงานก็จะมีปัญหาแถว แยกนิด้านะฝั่งของเสรีไทยนี่ก็รถเยอะเลยนะฝั่งขาออกที่ลงมาจาก
ครับ
สะพานข้ามแยกบางกะปินะครับแล้วก็ทางฝั่งของศรีบุรพา ที่มาจากสะพานข้ามคลองแสนแสบวิ่งออกมาทางแยกนิด้า
ครับ
ก็แน่นนะครับส่วนเสรีไทยขาเข้าก่อนเข้าแยกนิด้าท้ายแถวจะอยู่ตรงเสรีไทยซอย 2/1 นะฮะ
เมื่อตอน 5 โมงเย็นมีกลุ่มฝน
ครับ
ส่งมาจากศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกทม ฝนเล็กน้อยถึงเล็กน้อยเท่านั้นไม่ได้ถึงไหนหรอกถึงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะ
เล็กน้อยถึงเล็กน้อยเนี่ยเหรอ
ใช่สายไหมบางเขนคลองสามวาบึงกลุ่มคันนายาวพญาไทดุสิตบางพลัดพระนคร
ครับ
แล้วก็มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางก็สมุทรสาครนครปฐม
ครับ
แล้วก็จังหวัดเพชรบุรีด้วย นะครับทิศทางก็เหมือนจะมากทมนี่แหละแต่มันจะลงเฉียงเฉียงไปยังอ่าวไทยอะไรประมาณนี้คุณผู้ฟัง
ใช่ครับ ใช่ฮะก็มีทั้งอ่าวไทยด้วยแล้วก็มีไปแถบบางน้ำเปรี้ยวด้วย
ครับ อ่าฮะ
นะมีอยู่สามกลุ่มด้วยกันนะฮะ3จุด
คุณพิยดาแจ้งว่ารามอินทราแถวกม.1 กม.2 ก็ตกหนักเลย
โอ้
ตกหนักเลยนะ <laughs> ตอนนี้นะใช้คำนี้เลยนะ คุณรันโนสุคนทสวัสดิ์ตกแล้วคุณชวาลิตถ้าอ่านผิดต้องขออภัยคุณชวาลิต
ฮะ ครับ ครับ
นะฮะทวีวัฒนามาหนักเลยคุณทวีศักดิ์บอกสายไหมตกแล้ว
อืม อืม
นี่ แล้วก็มีเก็บของได้ด้วย
ครับผม
พี่ทวัฒน์เพชรดีขับแท็กซี่เก็บกระเป๋าสะพายได้มีเงิน 1,000 มีเหรียญอีกจำนวนหนึ่งมีเอกสารของคุณสหชาติบอกน่าจะเป็นผู้โดยสารมาจากเดอะมอลล์บางกะปิ ไปเอกมัยเมื่อวานช่วงเย็นๆนะ 6 โมงทุ่มหนึ่ง
ครับ
วันนี้ขับรถมาส่งให้ ที่บ้านสวพ
อื
ตามหาเจ้าของกัน
ม ครับผม
นะฮะถ่ายภาพแอคอาร์ตมาก
โอ้โหนะฮะใส่แว่นดำด้วยนะฮะ
น่ารักเชียวนะฮะพี่ธวัฒน์เพชรดีขอบคุณมากๆนะครับตามหาเจ้าของยังไงตอนนี้ของอยู่ที่เราแล้วยังไงเดี๋ยวเราส่งข่าวกลับไป
ครับผม ครับ
ครับ
อ่ะดูจราจรอย่าง ฝั่งของแจ้งวัฒนะให้นะฮะตอนนี้ก็มีปัญหาตั้งแต่หลักสี่
ครับ
แน่นไปเรื่อยๆเลยฮะคลองประปาเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะนะครับเคลื่อนตัวได้ช้ากับการฝั่งขาเข้ามาทางหลักสี่
ฮะ
มาทางโบเบบางเขน
อือฮึ
<laughs> มีท้ายแถวเนี่ยสะสมอยู่บนสะพานข้ามแยก คลองประปา
ครับ
นะแล้วก็งามวานฝั่งขาเข้าที่จะมาทางแยกเกษตรก็ยังมีปัญหาจุดเดิมเนี่ยแหละบนสะพานข้ามแยกบางเขนงานซ่อมรอยต่อ
ครับ
ก็
เสร็จยัง
ยังไม่เสร็จ
ที่บอกว่าอาทิตย์จะเสร็จ <laughs> คือเขาคาดว่า
คาดว่า
คือเขาขอไว้12วันใช่ไหมฝั่งขาเข้า
ครับ
เลนขวาก่อนที่ซ่อมนะค่าขอไว้12วัน 12วันถึงวันไหนอ่ะ
อืม ครับ
เดี๋ยวก่อน12วันใช่ไหมตั้งแต่วันที่
ตั้งแต่วันที่5
5 ใช่ป่ะ8
ครับผม
9 10 11 10วันพุธ
อืม
เขาบอกว่าวันอาทิตย์น่าจะเสร็จนะ
อืม
สรุปว่ายังไม่เสร็จ
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
ก็บอกว่าน่าจะ16อ๋อก็คงจะไปวันนั่นแหละก็12วันแหละดูท่าทางแล้ว
อืม
คือเขาโอเคอะเพราะ12วัน
ใช่
สำหรับเลนขวาแล้วที่เหลือก็คือจะไปเลนซ้ายถึง 5สิงหาคมคุณผู้ฟังก็น่าจะตามกำหนดแล้วเนาะ
ครับ อืม ครับผมเพราะช่วง2วันก่อนมีฝนตกลงมาด้วยช่วงเย็นๆมันทำให้เลยล่าช้าไปนะแต่ก็น่าจะเร็วกว่าแผนแหละ
อื ม อืม ครับ
นะตอนนี้ก็กลับมาเท่าเดิมแล้วนะพี่ตั้ม
ดูกลุ่มฝนฝนลดลงน้อยหนึ่งนะฮะเหนืออีสานฝนอยู่ที่
ครับ
60% ของพื้นที่สัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
80-70 นะภาคกลาง 40% เอง
อืม
ภาคตะวันออก 60% ภาคใต้ก็ฝนลดลงอ่าวไทยเหลือ 40% อันดามัน
ครับ
60% กรุงเทพอยู่ที่ 60% ของพื้นที่
ครับผม
สำหรับฟ้าฝนที่แจ้งมาถึงพรุ่งนี้เย็น
ฮะ
จากกรมอุตุนิยมวิทยา
ผมขอบคุณครับดูข้อมูลจากคุณผู้ฟังแจ้งเข้ามาอารีจะไปสะพาน
ครับ
ติดอะไรครับ30 นาทีรถไม่ขยับเลย
อืม อืม ครับ
ตอนนี้ผลโยธินฝั่งขาออกเนี่ยที่มาจากทางอารีเนี่ยจะมีปัญหาเข้าไปรอสัญญาณไฟที่แยกสะพานควายอย่างเดียวเลยนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ดูมุมการเดินทางฝั่งของสุทธิสารวินิจฉัย
ครับ
อินทรมระซอย15นะก็แน่นเหมือนกันนะครับส่วนถ้าเป็นปฏิพัฒน์ก่อนเข้าแยก สะพานควายเนี่ยไม่ยาวมากครับพี่ตั้มท้ายแถวอยู่ตรงปฏิพัฒน์ซอย27
ครับ อือฮึ
แล้วก็ผลโยธินฝั่งขาเข้าเนี่ยมีท้ายอยู่ตรง BTS สถานีสะพานควาย
ถามมาก่อนบอกว่าโลตัสบางบ่อไปนวมินทร์14
ครับ
บางบ่อไปนวมินทร์14
อืม
จะขึ้นด่วนบุรพาวิถีหรือจะไปสาย9ดีครับ
อืม ขึ้นสาย9ไปเลยก็ได้ฮะพี่ตั้ม
ฮะ
สาย9แล้วก็ไปลงเท่าไหร่เสรีไทยก็ได้
เออ
แล้วก็วิ่งไปทางนวมินทร์
ไม่รู้ มองหน้าทำไม
<laughs> ได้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 อยู่
แล้วบุรพาวิถีล่ะ
แต่ชื่อมันไหนบุรพาวิถี
เขาอยู่โลตัสบางบ่อไงเขาขึ้นจากบางบ่อมาเลยไง
เออ อ๋อก็ได้ฮะแล้วก็ไปตัดเข้าด่วนทางหลวงพิเศษหมายเลข9ใช่ไหม
มันก็ต้องไปสองต่อสิ
ไปสองต่อนะ
ใช่ไหม เออก็คือได้ทั้งหมดอะ
นี่แหละ ได้ทั้งหมดได้ทั้งหมด
แต่ถ้าไม่ได้ไงก็โทรมาหาคุณจิตวิสุทธิ์ได้นะคุณภคบล
เพราะตอนนี้อย่างที่บอกไปเนี่ยเสรีไทยขาเข้าเนี่ยท้ายไม่ยาวมากก่อนเขาแยกนิด้า
ครับ อ่า
แล้วก็ไปตัดเข้านวมินทร์ก็ยังมาได้เรื่อยๆอยู่นะฮะ
ไอ้ช่วงปลายๆเขาคือเขาอยากจะรู้ว่าช่วงต้นๆเนี่ยเขาจะมาก็ได้หมดเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
ทั้งสายเก้าทั้งบุรพาวิถีเนาะ
ใช่ครับ
คุณจำรัดทักทายสวัสดีครับคุณวุฒิไกรก็สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ตอนนี้แถวบ้านปากเกร็ดฝนกำลังมาเลยแถวปากเกร็ด
อืม
นะฮะได้ไปอะไรฮะสลากกินแบ่งมา2ชุดอ๋อเมื่อชั่วโมงที่แล้วก็ไปที่
โอ้เหรอฮะ
เอาขับไปแถวสนามบินน้ำไง ได้สลากกินแบ่งมา
อืมเลยได้ติดไม้ติดมือมาใช่ไหม
2ชุดใบ1ชุดครับ ได้มา2ใบอ๋อ2ใบ1ชุด
ครับ อืม
ถ้ามาจริงๆอยากได้อะไร ในโลกนี้
โอ้โห
เขาบอกว่าถ้าเขาได้จริงๆเนี่ยอยากได้อะไร
มันเก้าถูกนี้ใช่ไหม
เขาไม่อยากได้อะไรหรอก
อืม
อย่าลืมไปก็แล้วกัน
โอ้โห ไอ้นี่เหมือนเป็นคำขู่เลยนะ
ไม่ได้ขู่เอาตามสบายเลยคุณวุฒิไกร
อืม
แต่อย่าลืมกันก็แล้วกัน
<chuckles>
คุณสุริยาก็ทักทายมาสวัสดี
สวัสดีครับคุณสุริยาครับอืม
คุณโทบี้มีรถเมล์ชนกับรถ
ครับ
Fortuner ครับเส้นเพชรบุรีตัดเข้าชิดลม
อืมฮะ โอ้
เพชรบุรีเข้าชิดลม
จุดสำคัญเลยนะตรงนั้นน่ะนะ
ขวาง
อืม
อยู่แต่เขาขวางอยู่ชิดลมนะยังไม่ได้เข้าไปทาง
ครับ
อ้อขออภัยเขาขวางอยู่เพชรบุรีชิดลม
อืม
นั่นน่ะสิ
นั่นฮะในซอยชิดลมเองก็ชิดลมเนี่ยดูยังไม่เท่าไหร่แต่เพชรบุรีที่มีอุบัติเหตุขวางอยู่ตรงทางเข้าซอยชิดลมนี่ตอนนี้ก็เริ่มนัวเนียกันแล้วพี่ตั้มนะฮะ
ครับ คุณมดทักทายกันสวัสดีครับคุณน้ำเช่นค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพัฒนะฮะสะพานข้ามบางเขนซ่อมขาเข้าเสร็จแล้วจะมีซ่อมขาออกด้วยไหมยังไม่มีแผนเข้ามา
ครับ อืม ครับ
เอาเป็นว่ายังไม่มี ออกยังไม่มี
สบายใจได้อืม
สบายใจได้ก่อนแต่จะมีแผนอีกอันนึงก็คือสะพานข้ามหลักสี่
ครับ เหรอ <chuckles> อันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะสปีด
ใช่ ขาเข้าเหมือนกัน
โอ้เหรอโอ้
ใช่ ซ่อมขาเข้าเหมือนกัน ยังวันเวลาเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่บางเขนเสร็จแล้วไปซ่อมหลักสี่ต่อ
ครับผม อืม
หลายท่านที่เลี่ยงงามวงวานไปแจ้งวัฒนะ หลังจากนี้ไปก็จะเลี่ยงจากแจ้งวัฒนะมาที่งามวงวาน
<chuckles> เลี่ยงกันไปเลี่ยงกันมาอย่างนี้ใช่ไหม
ครับพี่เช่นดู inbox หน่อยครับ
ครับผม ดู
คุณเล็กซี่ยาไส้
นะ
เจ๊หงพี่เจนนี่ใช้ป่านยอมรับมาซะไหนๆก็ใส่วิกดูแล้วสภาพความเป็นจริงมาเลย
<chuckles>
ไม่เห็นอยู่แต่ไม่ได้เข้าไปอ่าน
อืม
คืออ่านอย่างอื่นเยอะจนไม่ได้อ่านแต่เห็นอยู่
เพราะมันมีเรื่องเยอะแยะนะในโซเชียลอะนะฮะเราก็เลือกอ่านได้ไม่รู้จะอ่านอะไรดีนะเต็มไปหมด
ใช่ แต่เรื่องแบบนี้คุณทักษิณใช่ชอบ เรื่องแบบนี้ชอบ
เจ๊ผมนี่ต้องถามต้องถาม น้องป๊อกนี่พี่ป๊อกเราเนี่ย
เจ๊ป๊อกเนี่ย
เออเจ๊ป๊อกนี่
เจ๊ป๊อกเนี่ยมาแทนเจ๊กูรูใช่ไหมรู้ทุกเรื่องใช่ไหม
รู้หมด รู้ทุกเรื่อง นะฮะ
อินบ็อก
inbox ก็หลายข้อมูลที่แจ้งเข้ามานะฮะอย่างคุณติ๊กก็บอกรามอินทรานี่ตกฉ่ำๆเลย
ครับ รามอินทรา
นะฮะ
ที่ฉัดไหม
ที่บอกไป
อ๋อโอเค
นะแล้วก็คุณไข่ไก่กุ๊กกุ๊กนะฮะคุณราชนีสารยาฝนหนักมาก
ครับ
คุณรอนวิภาก็บอกตอนนี้ถล่มอยู่ศาลายาฝนนะฮะ
โอ้โห
เออ
ดูเกษตรเสนาเราเริ่มจะแบบครึ้มนิดๆแล้วนะจาก 4 โมงเย็นเอาตั้งแต่บ่ายมาเลยดีกว่าแดดเปรี้ยงมากคุณผู้ฟังโอ้โหเรียกว่าร้อนเลยดีกว่าเนอะ
คุณแล้วนะอืม ครับ อืม ครับ
แล้ว4 โมง 5 โมงก็ยังจัดจ้านอยู่
ปุ๊บ เออปุ๊บปั๊บเลยนะ
ตอนนี้ดูออกแนวครึมๆแล้ว
ครับผม
คุณศักดิ์ณรงค์สวัสดีครับผู้หูจอดจุดแจมตอนนี้ผมอยู่สายใต้ตลิ่งชันหนักเลย
อื้อฮือ
สำหรับฝน
ครับ
นะฮะแล้วก็คุณเดี่ยวสุขสำราญสวัสดีครับหมื่นแสนล้านจักรวาลดาวอังคารดาวพฤหัสดาวพลูโต
โอ้โฮมาทุกดาว
เอามาให้ครบเลยตำรวจเดี่ยวหมื่นรายงานตัวปทุมธานีบอกปุ๊บตุ๊บมาแล้วเนี่ย
อืม
เย็นนี้คงหวานเจี๊ยบคือเก่านะจ๊ะ
อืมติดเหมือนเดิมนะอะฮะ
ครับ
คุณหมูบอกบางใหญ่กำลังตกหนักนะฮะแล้วคุณอุดรก็บอกสวัสดีครับสองหนุ่มเสียงนุ่มนะฮะสามโคกตอนนี้ฟ้าครึ้มๆแล้วนะฮะ
เสาร์อาทิตย์ไม่ได้หรือก็คุยแต่ไม่ได้คุยเยอะไงก็คุยนิดหน่อยไง
อืม ครับ
หิวข้าว
อืม
อย่างเงี้ยพูดเท่านี้
เหรอ
หิวข้าวหิวข้าว
<chuckles> มันพูดแต่เป็นเด็กไม่ได้พูดได้แค่นี้เองเหรอ
หิวข้าวหิวน้ำหิวข้าวหิวนะ มาวันนี้ไม่มีเสียงเลย พูดน้อยไปไหมไม่รู้
เออมันอาจจะไม่ได้วอร์มเส้นเสียงเราใช่ไหม
หิวข้าว
ไม่ค่อยได้ใช้เสียง
มาวันจันทร์เสียงหายเฉยเลย ตลกดี ไปไหนต่อ
เดี๋ยวดูสลับดูจราจรบ้างนะฮะ ในพื้นที่ของสน.สามเสนก็ยังแน่นเหมือนเดิมนะราชวิถีบางพลัดขึ้นสะพานกรุงธน
ครับ ครับ
ราชวิถีจากแยกตึกชัยไปขึ้นสะพานกรุงธน
อือฮึ
แน่นแยกสุดท้ายก็คือแยกสังฮีนะแยกการเรือนก็เฉลี่ยทางฝั่งของนครราชสีมาแล้วก็ประชาธิปไตยด้วยนะที่มาจากทางแยกประจักษ์เกษมนะฮะ
อืม ครับ คุณภูบอกพระราม7ตกหนักลมแรงมากครับ
ครับ
แล้วก็คุณนรินทร์ราชวิถี
อืม
มาแค่มหาลัยสวนสุนันทา
อืม
ตอนนี้ใช้เวลา2 ชั่วโมงครึ่ง ตั้งแต่เมื่อชั่วโมงที่แล้วแล้วแถวซังฮีแถวสะพานกรุงธนสามเสนราชวิถีบอกติดแล้วก็ติดกระจายมาก
มันเท่าไหร่นะ ใช่ ติดหนักมากหลายๆด้านนะฮะ
ตอนนี้ หนึบหนับเลยเนาะ
ก็ยังหนึบหนับอยู่แต่ช่วงสังฮีที่จะไปขึ้นสะพานกรุงธนเนี่ยก่อนหน้านั้นกระทบมาด้วยตอนนี้ก็เริ่มดีแล้วฮะพี่ตั้ม
อ๋อ อ่าฮะ
จากสังฮีนะข้นสะพานกรุงธนไปทางฝั่งของบางพลัดนะฮะตอนนี้ก็เฉลี่ยทุกด้านเลยราชวิถีสามเสนก็ยังมีปัญหาอยู่
เอึอ ครับ เหลือเกินใช่ไหม
นะฮะ ใช่ครับ
เนี่ยขึ้นภาพแล้วซังฮีสะพานกรุงธนโดยรอบๆเลยคุณผู้ฟังถนนขาวอะไรพวกนี้ด้วยหมดเลยเนาะ
อืม ครับ ใช่ฮะสุโขทัยด้วย
โอ้โห
นะฮะ
คุณสรันสวัสดีวันจันทร์ครับคุณทัพคุณเจนฮะช่วงเย็นขับรถกลับบ้านติดตามเจาะจุดแจมกดไลค์ให้แล้วนะครับ
ครับ
จรันไปวงสว่างวิภาวดีเป็นไงบ้างครับ
จรัญก่อนหน้านั้นมีอุบัติเหตุตรงจรัญ77ก่อนถึง MRT บางพลัดก็ย้ายไปแล้ว
อืม ครับ
อันนี้ดูขึ้นมาจากอุโมงค์บางพลัดก็ขยับได้ดีขึ้นแต่อย่างที่บอกก็คือฝนตกด้วย
ครับ อ่าฮะ
นะก็จะชะลอตัวนะครับแล้วก็พระราม7ลงไปวงสว่างช่วงต้นๆพอได้อยู่นะแต่ไปเริ่มแน่นก่อนขึ้นสะพานข้ามแยกวงสว่างหาอยู่ตรงปากซอย19นะฮะ
ครับ อืม คุณสุริยาเอาทักทายกันมาเมื่อครู่นี้นะครับบอกบางแวกตกแล้ว
ครับผม ครับ
แล้วก็คุณนราพรทักทายคุณชาร์กนะฮะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยบอกสะพานพระราม8มืดมาแล้วแต่ยังไม่ตก
ครับ อืม ครับ
ในอีกท่านบอกว่าสวนผักหนักคุณนุทิไกรวิ่งสะพานข้ามสะพานพระราม4
อืม
ช่วงวัดบางจากฝนถล่มหนักเลยครับ
โอ้โหนะฮะ
ลมแรงมากครับ
อืม
น่าจะตีเข้าปากเกร็ดเต็มๆใช้คำนี้เลย น่าจะตีเข้าไปในปากเกร็ด
นึก ว่าตีเข้าปาก
ตีเข้าปากเกร็ด
ตีเข้าปาก
นึกว่าขับมอเตอร์ไซค์ใช่ป่ะแล้วก็ลมตีเข้าปากเนี่ยท้องอืดนะ
อืม
คุณวีระบางพลัดตกมาแล้วมากันเยอะเลยครูพัฒน์บอกจบการรักษา1
ครับผม อืม
ปี 3 เดือนภายใต้การดูแลของคุณหมอ
ครับ
อ๋อ
โอ้ฮะ
โรงพยาบาลต้องขอขอบคุณนะครับคุณหมอสาริน คะตะแก้วคะ
อืมพระหาแก้ว
หาแก้ว
ครับผม
แห่งโรงพยาบาล สิรินธร
อืม
14 เดือนดูแลสุขภาพกายแล้วก็คุณหมอปิยวดี
ครับ
อะไร ครูพัฒน์คุณหมอปิยวดีชัยมงคลตระกูลโรงพยาบาลวัดไร่ขิงดูแลประสาทตาแล้วก็สมองตอนนี้บอกเกือบเป็นปกติแล้ว
อืม ครับผม โอ้นะฮะดีเลยนะฮะ
ดีเพราะว่าก่อนอันนี้เขาบอกว่าอาจจะ คือแย่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เห็นป่ะ
อืม ก็ดีขึ้นนะฮะ
นี่ถ้าหากว่ามองแล้วในแง่บวกนะ 100% เลยบอกตอนนี้ 95% ละ
อ๋อเหรอ อีก5%นี่ใช่ไหม
ใช่อีก
เออ
5% นี่ถ้ามองอะไรบวกๆหน่อยนะโอเค บวกนี่ไม่ใช่ว่าเข้าไปบวกอะครับ
<laughs> มอง
ก็
ในแง่ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ชอบกันแนะกันแหน
อืม
จิกกัดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอีก 5% นี่จะหายเลย คุณตาต้า
คุณตาต้าบอกสวัสดีค่ะคุณตั้มคุณเจนวันนี้เข้าบ้านเร็วเพิ่งได้ชมไลฟ์นะฮะทุกวันได้แต่ฟังเสียงนะฮะ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
อีกท่านหนึ่งภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกนะฮะ
สวัสดีครับพี่พิธีกรสุดหล่อทั้งสองนะฮะ
โอ้โห ครับ
บอกแยกคลองตันตอนนี้ฝนตก ที่ปัดน้ำฝนเบอร์1ถึงเบอร์2นะฮะ
สลับกันไปเนาะ
ใช่ครับ
คุณนราวิทย์สวัสดีครับวันนี้นั่งรถเมล์ครับจะไปสายใต้ใหม่
อืม
ได้ข่าวว่าฝนตกหนักนะฮะเปียกกันไหมเนาะใกล้จะถึงแล้วด้วยตอนนี้อยู่อโศกแล้ว
ครับ อืม ครับผม
เมื่อชั่วโมงที่แล้วคุณน่าจะชั่วโมงที่แล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดคุณนราวิทย์บอกเนี่ยยืนคอยรถเมล์อยู่แถวๆไหนไม่รู้น่าจะ 5 โมงประมาณนี้บอกรถม10
อืม เออ ครับ
ล้อคืน
โอ้ใช่ไหม
รอรถเมล์อยู่รถเมล์ยังไม่มา10
อืม
ล้อมาแทน
<laughs>
มาหลายคันเลย
พวกคนนับเป็นเท่าไหร่เป็นสิบสิบคันเลยเนี่ย
เพราะว่าอย่างนั้นนะ
เขาแจ้งมานะฮะ
วงแหวนตะวันตกฝนตกหนักตกแรงมากครับตอนนี้จากคุณไตรศักดิ์
ครับ
ข้ามมาจากนครปฐมใช่ไหมกลุ่มนี้
อืม ครับ
แล้วก็คุณอินบุรษาคิดบอกแถวรังสิตบอกมืดมาแล้ว
อืม
คุณฤทธิ์ณรงค์สวัสดีครับ
ครับผม
ใจดีจังเลยครับพี่เจนไม่หยุดนะดีใจอ๋อไม่ดีใจดีใจดีใจ
อ้าว ขอบอกดีใจจังเลยครับผม
กด1 1 1 1 1 1อะไร
โอ้โห11มารัวเลยนะฮะ
คุณภูสิทธิ์แล้ว
สวัสดีครับราชพฤกษ์ขาออกก่อนข้ามคลองมหาสวัสดิ์
ครับ
ช่องทางขนานเขาบอกไม่รู้มีก่อสร้างอะไรอีกแล้วนะฮะปิดไปหนึ่งช่องทางด้านขวา
อ๋อ ครับ
นะฮะแล้วก็ตอนนี้ฝนตกหนักด้วยนะฮะ
คุณไพรัตน์
คุณไพรัตน์บอกว่าสะพาน เกษลาวเหรอคืออะไรฮะ
ดินมองไม่เห็นถนนเลย
สะพานอะไรเนี่ย
สะพานเกษลาวดิน ไม่รู้เกษลาวดินนี่อยู่ตรงไหน เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
เดี๋ยวพิมพ์ไม่ทีแล้วกันนะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
คุณกิติศักดิ์บอกว่าสวัสดีครับพี่ตั้มพี่เจนฝนที่ตกทางโน้นแบ่งมาตกทางนี้บ้างก็ได้นะ
ร้อนนะ
แถวบางปะอินนี่แดดแจ่มร้อนจี๊ดเลยเขาบอก
แต่ก็จริงนะฝนไม่มีเนี่ยนะโอ้โหมันแบบว่ามันเหมือนหน้าร้อนเลยวันนี้เมื่อช่วง
อืม อืมอืมอืม
จะออกจากบ้านเนี่ยฮะยังคิดไอ้นี่เราอยู่ช่วงฤดูไหนเนี่ยฤดูฝนฤดูร้อนอาบน้ำเสร็จนี่เหงื่อเป็นเม็ดเลยนะแบบร้อนไง
ครับ เออ ใช่
คุณภูสิทธิ์ไปแล้วเนาะราชพฤกษ์ขาออก
ครับผม นะฮะคุณราชพฤกษ์ไปแล้วนะฮะ
ไปยัง อ๋อไปแล้วที่อ๋อแล้วก็คุณกิติศักดิ์สวัสดีครับฝนตกแต่ออมแบ่งมาทางนี้โอเค
ครับผม ครับ
มาดูข้อมูลกันหน่อยนะคุณผู้ฟังเทศบาลตำบลนครชัยศรีนครปฐมเขาแจ้งข่าวมาเขาเตรียมจะปิดสะพานต่างระดับข้ามแยกเข้าอำเภอนครชัยศรี
ได้ครับ
เริ่มแล้วสิวันนี้อ๋อไม่ใช่เริ่มวันที่16วันพุธ ถึง22กรกฎาคมไม่กี่วันวันพุธถึงวันอังคารหน้า7วัน1 สัปดาห์นะฮะก็จะมีการเทคอนกรีตเชื่อมสะพานข้ามแยกเข้าอำเภอนครชัยศรีเพราะฉะนั้นรถที่ใช้เพชรเกษมขาออกพอถึงโลตัสจะต้องขับตรงไปกลับรถ
อืม
ช่วงแยกบ่อตะกั่วจากนั้นก็วิ่งเพชรเกษมขาเข้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายโอเคก็คือขับไปวนแล้วก็มาเลี้ยวซ้าย
อื ม โอ้นะฮะ
เข้าตลาดอะไรประมาณนี้ก็เนี่ยเขาขอเวลา7วัน
ครับ
เริ่มพุธนี้จนถึงวันอังคารหน้า
ครับผม อ่ะดูถนนราชพฤกษ์ขาออกเมือง
ครับ
นะฮะจากบรมราชชนนีไปสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์วงเวียนนครอินทร์นี่แน่นไปตลอดเลยนะฮะ
ครับ
ฝนตกในพื้นที่ด้วยแล้วก็ท้ายแถวก็สะสมตั้งแต่ฟู้ดวิลล่าราชพฤกษ์ครับ
จรัญไปยังคุณวิสุทธิ์แจ้งยัง
จรัญสนิทวงศ์ใช่ไหมครับพรานนกศิริราชบอกแรกอรุณอมรินทร์
อือฮึ
บอกที่ปัดน้ำฝนเหรอฮะ
ไหนไม่เห็นตรงไหนปัดน้ำฝนเลยฟ้ามืดลมแรงตรงไหนปัดน้ำฝน
อ๋อ ฟ้ามืดลมแรงใช่ไหม
จากคุณวิสุทธิ์
อ่าฮะ
คุณธเนศพี่ธเนศขับแท็กซี่เก็บโทรศัพท์มือถือได้บอกผู้โดยสารมาจากเทอร์มินอล21ที่อโศกนะครับ
ครับ
ไปรามอินทรา 46/1 วันนี้เมื่อ 5 ทุ่ม
อืม
ตอนนี้แค่ 5 โมงเย็น ไม่รู้วันไหนอาจจะเมื่อวานหรือเปล่า 5 ทุ่ม
เออนะฮะ
นะอาจจะเมื่อวานหรือเปล่าโอเคขอบคุณมากพี่ธเนศแวงวัน
ครับ ครับ
ไม่รู้ว่าแบตหมดไหมแต่น่าจะนะถ้าหากวันเที่ยงคืนตั้งแต่เมื่อวานไอ้
อืม
5 ทุ่มตั้งแต่เมื่อวาน อย่างนั้นพอจะมีที่ชาร์จก็รบกวนด้วย
ครับผม
คุณทูเทพแจ้งว่าอโศกเพชรบุรีปล่อยๆครับฝนตลิ่งชันมีภาพส่งเข้ามาตกหนักฉิมพลีตกหนัก
อื ม โอ้โห ครับ
นะฮะคุณ
คุณ ชยาทิพย์เนอะนะบอกตกแรงมากทั้งลมทั้งฝนนานเกือบ20นาที
บางกรวย
บางกรวยจังหวัดนนทบุรี
อ่านเร็วหน่อยนะครับ
นะคุณจตุภาบอกพระราม5นครอินทร์ก็หนักเหมือนกันคุณสุวรรณพรบอกพุทธมณฑลสาย5ก็หนักๆเน้นๆเหมือนกันนะครับพี่ตั้ม
ฮะ มีแจ้งเข้ามาจากการทางพิเศษแห่งประเทศไทยบอกขณะนี้กทพ.แจ้งปิดเบี่ยงการจราจรนะฮะปรับช่องเงินสดเป็น Easy Pass เพิ่ม 5 จุดเริ่มใช้งาน 15 กรกฎาคมนี้นะฮะการทางพิเศษแห่งประเทศไทยกทพ.ขอแจ้งให้ผู้ใช้ทางพิเศษนะฮะเพื่อทราบวันนี้ 14 กรกฎาคม 68 ตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปจะดำเนินการปิดเบี่ยงจราจร 5 จุดเพื่อปรับเปลี่ยนช่องเก็บค่าผ่านทางจากช่องเงินสดเป็นช่องเก็บเงินผ่านทางอัตโนมัติ Easy Pass บนทางพิเศษเฉลิมมหานครและทางพิเศษฉลองรัฐนะครับซึ่งจะเริ่มใช้งานได้ตั้งแต่วันอังคารที่ 15 กรกฎาคม เวลา 00.01 เป็นต้นไป นะครับซึ่งจะเริ่มใช้งานได้ตั้งแต่วันอังคารที่ 15 เวลา 00 อ๋อหลังเที่ยงคืนคืนนี้
ลองเที่ยงคืนอืม
หลังเที่ยงคืนคืนนี้เป็นต้นไปเพื่อที่จะเพิ่มความสะดวกรวดเร็วโดยไม่ต้องจอดรถจ่ายเงินสดในการเดินทางแล้วก็ลดปริมาณการจราจรแออัดบริเวณด้านหน้าด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษสำหรับจุดที่มีการปรับเปลี่ยนช่องเงินสดเป็น Easy Pass ได้แก่ทางพิเศษเฉลิมมหานครด่านบางนาช่อง 12 ด่านดินแดงช่อง 9 และช่อง 10 ด่านดาวคะนองช่อง 15 ทางพิเศษฉลองรัฐด่านพระราม 92 ช่อง 2 ทั้งนี้นะฮะผู้ใช้ทางสามารถจะสมัคร Easy Pass ฟรีนะฮะเพียงเติมเงิน 300 บาทใช้งานได้ทันทีไม่ต้องรอคิวจ่ายเงินสดเดินทางสะดวกรวดเร็วครับพร้อมกับสิทธิประโยชน์จากแอป Exact Portal ตรวจสอบยอดเงินแล้วก็สมัคร Easy ขออภัย Exact Reward แล้วก็สะสม Easy Point ทุก 50 บาทรับ 1 คะแนนพิเศษ ใช้ทางพิเศษวันอาทิตย์รับคะแนนคูณ 3 ตั้งแต่มิถุนายนถึงกันยายน
อืม
68 นี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ทางพิเศษนะ Exact Call Center ฮะ 1543 โทรได้ 24 ชั่วโมง 1543 นะ หรือจะผ่านแอปพลิเคชัน Exact Portal ก็ได้
ครับ
ครับ คุณนกนก
คุณนกนกบอกว่าสะพานใหม่ <laughs> อยู่ใกล้คุณแล้วเสียงแหบไปเหมือนกันเนี่ยสะพานใหม่ฝนตกดอกมากแล้วก็คุณไอบอกตกแรงมากบางใหญ่นะ
มากันหลายที่แล้วเหมือนกันนะ และส่งเสียงหายเละเทะแล้วเนี่ย ครูพัฒน์ซะหน่อย
ครูพัฒน์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครูพัฒน์บอกตอนนั้น
ครู อืม
ที่ป่วยเนี่ย ร่างกาย
ครับ
แอดมินมา14วันน้ำหนักลดไป15กิโล 14วัน15กิโลโอ้
อืม โอ้ฮะ เยอะนะ
ภายใน1เดือนครับหลังจากรักษาเป็นผลนะฮะตามองแทบไม่เห็นถึงต้องใช้ไปรักษากับหมอปิยวดีแอดมินอีก10วัน
อืม อืม
กันแน่กันแหน่ยังคงมีต่อไป แล้วก็มี555ด้วยเนี่ยถ้าไม่มีเนี่ย 5% ที่ว่าเนี่ย เรียบร้อยหายเกลี้ยงเลย
หายเลย 100%เลยใช่ไหม
คุณส้มประตูวัง
คุณ คุณซุ้มประตูวางบอกเปิดเพลงพี่เจนให้เข้ากับบรรยากาศฝนตกหน่อยครับ สบายเลยตอนนี้
เห็นล่าสุดร้องเพลงไงนะอะไรที่อย่างเพลงอะไรนะล่าสุดที่ร้องฮะ
เขา ไปฟังมาด้วยนะ
มันดีดขึ้นมา
อ๋อ ดีดไหมเห็น
เพลงเก่าๆร้องเพลงนะร้องเพลงไงนะ
เดินแพเหรอ
เลือนแพ้ ไปฟังได้ใน TikTok คุณผู้ฟัง เสียเวลาเปล่าชื่อช่องนี้ ไม่ได้ชื่อช่องเสียเวลาเปล่านะ ชื่อช่องจิตวิสุทธิ์ชัยพฤกษ์นุกูล
ต้องว่าชื่อช่องเสียเวลาเปล่า
เปิดไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหเขาจะมีเขาเรียกเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นตอนหรืออะไร
ใช่ไหม
เยอะเลยอ่ะ
เออ
ห้ามเลือนแพ้
มันร้องอยู่เพลงเดียวใช่ไหม
เป็นคนชอบร้อง เพลงช้า
เล่นอีกแล้ว
คุณผู้สิทธิ์บอกว่าส่วนช่องด่วนเลนซ้ายก็มีชนกันอีกหนึ่งคู่อะครับ
ครับผม อืม
ซึ่งก่อนอันนี้คุณภูสิทธิ์แจ้งมาว่าราชพฤกษ์ขาออกใช่ไหม
ราชพฤกษ์ไหม มีการทำงานช่องทางขนาน แล้วก็ช่องทางด่วนมีอุบัติเหตุอีกนะฮะ
อ๋อฮะ
อืม
คุณอ้าม
บางซื่อเบอร์2ครับพี่ตั้ม
คุณไพรัตน์
โอ้คุณแม่รับบอกเจษฎาบดินทร์ก็ตกเหมือนกันนะฮะ
คือเมื่อครู่นี้คุณไพรัตน์ที่เขาส่งมาแล้วเราอ่านไม่ออกไง ว่าใช่ไหม
อ๋อ ใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
ครับ
คนเดียวกันหรือเปล่า งงๆอยู่ช่างมันอ่ะมาเส้นทางต่อครับ
ครับผมดูเส้นทางรอบในกรุงเทพมหานครเองนะฮะ
อือฮึ
ตอนนี้ก็ศรีอยุธยาที่จะไปขึ้นจตุรทิศ
ครับ
แน่นตั้งแต่โรงพยาบาลสงฆ์เพชรบุรีฝั่งขาออกไปประตูน้ำท้าอยู่ตรงอุรุพงศ์
อือฮึ
พระรามหนึ่งราชประสงค์เฉลิมเผ่าปทุมวันแน่นฮะเพลินจิตกระทบ
ครับ โอ้โห
สุขุมวิทขาเข้าต่อเนื่องอยู่ตรงหน้าศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์
คุณพานุพงศ์สวัสดีครับวันนี้พระรามสี่ติดเป็นพิเศษครับ
ครับ อืม
แล้วก็พี่แมนก็ทักทายกันมาบอกแถวมหาดไทย
ครับ
นะครับผู้รับเหมาชุดใหญ่เตรียมมารับช่วงแล้วครับแต่วันนี้ดูจาก
อืม
จากจอ
ครับ
YouTube
อืม
ในทีวีนอนได้เต็มที่เลย
<laughs> คืออะไรอะเนี่ย
ไม่เราอาจจะไม่เข้าใจก็ได้เขาพยายามจะสื่อแล้วเข้าใจแต่เราไม่เข้าใจไงนะฮะคุณดีไอคุณพักขพลบางนาตราดไม่มีฝนเลยครับ
เออ ครับผม
ดีไอ
บอกเดอะมอลล์งามวงศ์วานตอนนี้ฝนตกลงหนักลมแรงมากนะฮะแล้วคุณพานิชาใช่ไหมฮะ
ใช่
สวัสดีค่ะคุณตั้มคุณเจ้นที่แยกสาทรรถ จอดติดไฟแดงเนี่ยแต่มอเตอร์ไซค์ที่ติดไฟแดงจอดล้ำเส้นมากนะฮะป้อมตำรวจใหญ่มากที่แยกนี้นะ
ก็ยังมีนะหมายถึงว่ากติกาที่เขาไปจอดไอ้เส้นทับที่เขาเขียนเอาไว้นะฮะ
อืม อืมอืมครับ
นั่นแหละ ก็จะพูดอะไรต่อ คุณวุฒิไกรบอกว่าในซอยกรมที่ดินบางบัวทองฉ่ำเลย
ฝนยังฉ่ำอยู่เลยนะฮะอืม
ใช่แล้วก็คุณภัคพลอยากให้ทำช่อง M4 เหมือนสาย9
อืมนะฮะ
ฮะ
คุณชาร์ปจิมอนก็บอกสะพานพระราม8ตกหนักนะฮะอืมครับ
ไปครับ นี่ไงมากันเยอะเลยนะตกหนักข้างนอกมาแล้วใช่ไหมฮะเกษตรเสนาแถวบ้านเรา
ครับผม อืม
ฝนมาแล้วคุณผู้ฟังเมื่อตอน 5 โมงเย็นแดดยังจัดมาก
ครับผม ครับ
คุณโรซี่ตอกจันครึ้มมาแล้วค่ะเมื่อ7 นาทีที่แล้วคุณศรีปีขานสวัสดีครับบางแคเส้นเพชรเกษมไม่มีฝนครับ
ครับผม อืม โอ้นะฮะ
สะพานเจษฎาหรือเปล่าครับ
อืม
ครับ คุณอิรซาคิด
เขาบอก
เรา
เราอยู่ฤดูไหนไม่รู้นะแต่คู่หูจราจรเนี่ยอยู่ในฤดูรักนะฮะโอ้โหนะมาเป็นเพลง
แต่จริงๆนะพอฝนไม่ตกมันร้อนเลยนะมันเป็นหน้าร้อนจริงๆนะ
อืม มันหน้าร้อนร้อนกว่าร้อนหน้าร้อนอีกนะ
อย่างนี้โอ้โหก็ขับก็ออกมา
อืม
สตาร์ทรถเสร็จมันโชว์อยู่ 38บอกเฮ้ยคืออากาศข้างนอกนะ
ครับ อืม
38เลยเหรอมันหน้าร้อนดีๆนี่เองนะ
อืม ครับ
ไม่รู้ว่าที่วัดมันเจ๊งหรือไม่รู้ ครูพัฒน์บอกเมื่อวันอาทิตย์นะฮะจะไปลองใช้สะพานข้ามแยกบางเขนผิดหวังครับยังไม่เสร็จ
อืม
เห็นคนฝนตกแต่ก็ดีใจนะเห็นคนตั้งใจทำงานเต็มที่ต้องมีละต้องมาละต่างกับที่นวมินทร์นั่นไง
อืม มาแล้ว
ว่าแล้วต่างกับที่นวมินทร์บอกมีคนเยอะหลังหมดสัญญาแถมยังเหมือนขี่ม้าข้ามฟากทุกวันเนี่ย
โอ้มันก็เด้งกระดอนกันนะ
มาแล้วมาละมาละว่าแล้วเนี่ย คุณธนกิจ
ธุรกิจบอกคำสมิตระ
ครับ
นะฮะอืม
กทม
บอกฟ้ามืดลมแรงมากเลยครับวันนี้ฝนตกช่วงกี่โมงครับนะฮะ
เพิ่งมาได้สักพักคือบางจุดนะฮะคุณธนกิจ
อืม
ประมาณสัก4 โมงกว่าๆก็เริ่มได้เห็นบ้างบางจุดแต่พอเนี่ย5
ใช่ฮะ อืม
โมงจะ6 โมงก็มากันเยอะเหมือนกัน
ครับผมนะฮะ
นะครับไป คุณฤทธิ์ณรงค์
ฮะ คุณฤทธิ์รงค์บอกว่าพี่เจนขอเบอร์ขอแบบอื้ออื้ออ้าอ้าหน่อยฮะ มันก็ไม่ถึงขนาดนะ
ไม่รู้เอาคุณผู้ฟังลองสุลองไปเปิดเอางี้อย่าหาไงแต่ชื่อก็จะพิมพ์ยากหน่อยไงลองดูภาษาอังกฤษจิตวิสุทธิ์
เออ อืม
ชัยพฤกษ์นุกูลเปิดไปป้างเจอแล้ว
ไปไหนต่อ
ก็เป็นมิติใหม่เหมือนกันนะ
นะ
ของการร้องเพลงอะเนาะ
เรามีทุกวันเลยนะ
คนมากดไลค์คนสองคนบ้าง นั่นแหละ คุณจันทรหาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเจตาครับ
คุณอะไรฮะเนี่ย
คุณมดไหมฮะ
คุณว่าเราก็รู้อยู่แล้ว
คุณอรนุช แครายทั้งลมทั้งฝนนี่แรงมากนะฮะ
คุณศรีนินไปแล้ว
สวัสดีครับเทศกาลช่วงเข้าพรรษาพี่ตั้มน้องเจ้นครับพี่ตั้มงดไหมเข้าพรรษา
นะฮะ
นะงดไหมหรือเปล่าเข้าพรรษานะฮะแล้วก็วัน
งดเหล้าเข้าพรรษาอย่างเงี้ยเหรอ
งดเหล้าเข้าพรรษาหรือเปล่า
ปกติก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
ไม่ค่อยได้ดื่มเลยใช่ไหมฮะ
นานๆนานๆที่จะหยุดนะ ก็หยอกไปอย่างนั้นแหละ
นานๆนี้เสียงสูงมาก
นานๆทีถึงจะหยุด
เขาบอกวัดบัวฝันฝนตกด้วย
พูดไปเรื่อย วัดบัวขวัญ อ๋อคุณมดบอกขอต่อคุณตั้มด้วยค่ะไม่ให้ค่ะคุณมดขา
ครับผม
ไม่คือไม่ได้มีอะไรเลยผมไม่ได้
ไม่ได้เล่นพี่ตั้มก็ไม่ได้เล่น
คือมีเอาไว้เพื่อมีอ่ะแต่ไม่ได้มีอะไรเลยไม่ได้ลงไม่ได้อะไรเลย
ครับ
คือเข้าไปเนี่ยไปดูผมไม่มีอะไรจริงๆไม่มีแบบ ไม่มีแต่ไม่แน่นะอาจจะทำแข่งกับเขานะโอ้ เร็ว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 
อ่าฮะอ่ะคุณซีนี่บอกคุณตั้มได้ไปทำบุญเข้าพรรษาหรือเปล่าอายุมากแล้วใครยังสังเกตได้อะฮะ
ไปถวายเทียนมาก่อนเข้าพรรษาครับครับ
ครับผมคุณสลีนาบอกว่าสะพานตรงยูเนียนมอลล์ลาดพร้าวรถติดมากฝนตกด้วยนะฮะ แล้วก็คุณโกศิศรีพงศ์บอกกำลังจะไปสุวรรณภูมิจากเสรีไทยสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคุณตั้มคุณเจ้ารักษาสุขภาพด้วยนะฮะเสียงเริ่มต่ำแล้วนะฮะแต่ยังไม่ช้า
ครับ ใช่พูดรู้เยอะ ยังไม่ช้า <laughs> เสียงต่ำอย่างเดียวเนาะยังไม่ช้าเท่าไหร่
ครับ
ก็พยายามพูดให้เร็วขึ้นไงถ้าหากว่าเสียงต่ำๆเงี้ยเสียงไม่ค่อยมีแล้วยิ่งพูดช้ายังไม่ไหว
นี่ไปกันใหญ่นะ
เหมือนที่ว่าเสียงต่ำแล้วก็ช้าด้วย
ช้า
ครับไอ้นาทีเซแล้ว
เดี๋ยวดูจราจรดีกว่านะฮะสาทรใต้ไปขึ้นสะพานตากสินท้ายอยู่ซอยสวนพล
โอเค คูรับ
นะสาทรเหนือท้ายอยู่ตรงปากซอยคอนแวนต์พระรามสี่ยังมีปัญหาตรงใต้ด่วนพระรามสี่
ครับ
ท้ายอยู่สามย่านครับพี่ตั้ม
ติดมากไหมตอนนี้เอารวมๆเลย
รวมๆใช่ไหมฮะก็แน่นพอสมควรเหมือนกัน
มีกลุ่มฝนเพิ่มเติมไหมครับ
กลุ่มฝนเดี๋ยวขอดูล่าสุดนะฮะ
เอาแบบ ไม่ต้อง
10จะเป็นข้อมูล 17:30 น.
อ๋อ โอเคอย่างข้อมูลเดิมนะฮะคุณสุประชัยราชพฤกษ์ตกอย่างหนักเลยครับรถติดมากๆประชาชื่นตกหนักลมแรงด้วยจากคุณมดคุณศรีนินออดบอกไปแล้วฮะสะพานตรงยูเนียนมอลล์ไปลาดพร้าวติดมากค่ะ
ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ
ฝนกำลังตกด้วยจากคุณสลินา
ครับ
คุณโคสิตกำลังจะไปสุวรรณภูมิจากเสรีไทยสถานการณ์เป็นไงบ้างครับ
เสรีไทยใช่ไหมฮะถ้าเป็นทางหลวง
จากสุวรรณภูมิจะไปเสรีไทย
ถ้าเป็นทางหลวงพิเศษหมายเลข7เคลื่อนตัวได้ดี
เอานี่คุณตอบไปยัง
ใช่ส่วนทางหลวงพิเศษหมายเลข9เนี่ยจะแน่นช่วงรามคำแหงออกไป
เอาตอบไปแล้วฮะ โอเค
ครับ
อือหือเอาคุณสุวิทย์ฮะสวัสดีทักทายกันมาคุณตั้มคุณเจนขอถามหน่อยตลาดมีนด้านหน้าสถานีรถไฟฟ้ารถเมล์สาย27เข้า
ครับ อืม เขาสัมปทานหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> มาจอดเงี้ยไหมจอดขวางใช่ไหม
อ๋อ อ๋ออย่างนี้เหรอ โอเค
อืม
โอเคฮะอ่ะประมาณนี้ก่อนเนาะ
ครับ
แล้วยังไงเดี๋ยวว่ากันต่อช่วงหน้า
ครับ
คือเราจบไปเท่านี้นะไปแล้วคุณผู้ฟังขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
ใช่ฮะ สวัสดีครับ
เจาะทุกเส้นทางอยู่ตรงจุดไหน ร่วมแจมไปกับเราดีเจตั้มวีระยุทธ์ยิ่งยวด และเจ้นจิตวิสุทธิ์ชัยพฤกษ์นุกูล